เย็นเนาะ
พัดลมนะบ้านไทยเอ็มดี
สวัสดีค่ะ
โชคลาภวันที่หนึ่งเด้อ
สวัสดีค่ะ
ย่าเจ้ายังอยู่ว่า
ออกอีหยัง สวัสดีค่ะ โอ้ยเสียงใหญ่โพดอ่ะ
เพื่อจิ อันนี้คือ โลนแต่ว่าต่ำแม่นบ่
สวัสดี 150 คนพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ตอนนี้อยู่วัดป่าเทพิทักษ์นะคะ บ้านอ้อมกอ มาเปลี่ยนองค์ปู่กับย่าเปลี่ยนเครื่องชุด เครื่ององค์นะคะ เพราะว่าเป็น
โอ้ รู้ประกันจุดทูบแล้วว่านู่นน่ะ
สิ่งที่แอนได้มาขอได้มาบนนะไว้นะคะ ขอไว้กะประสบความสำเร็จแล้วก็เลยได้มาเฮ็ดตามที่บอกไว้อะค่ะ
อันนี้ต้องใช้องค์นี้เนี่ยนะมันบอกเนาะองค์นี้เนาะคือเนาะนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
คือองค์นี้คือ
ก็จะเป็น
เฉพาะว่าพัดลมบ่ฮอดเนาะ
ตันให้จริง
พัดลมอยู่ในคนงาม
ก็สิเป็นแบบว่า
ไม่เหี่ยว
ชุดของปู่กับของย่าก็สิเป็นผ้า โอ้ยมันบ่ชัดเนาะ
เดี๋ยวเด้อ หาผู้โอเคแล้วอะไรก็รู้
โอ้โห
มองใด
เป็นผ้าพิมพ์เป็น
มองใด 14 ดอก โอ้24ดอกแล้วก็ต้องติดแล้ว
ไหม เขาเอิ้นผ้าอิหยังจวงผ้านี่
ผ้ายกอินเดีย
ผ้ายกอินเดีย แล้วแอนก็มา
24 24ยัง
24
ไอ้วิกก็คือแนวนี้
ได้ตัวใดน้อวะนะ
นี่แหละทูบพี่
จักค่ะ อันคันสิเบิ่งก็เบิ่งได้แต่ว่าแอนเบิ่งบ่เป็นพี่น้อง แอนบ่รู้ว่าต้องแบบตัวใดอะ
เอาแอนเอา
กองสลาก
<laughs>
เพิ่นถามแฟนคลับ FC เพิ่นถามเอาแบตมาเนี่ย จับว่าเอาได้ไปเอาได้บ้าเนี่ยเอาได้บ้า
เอาเลยค่ะ
เอาเลยสาธุ
เอาเจ้าตัวเนี่ย
ของพอแล้ว
เอาสองตัวป่ะ
แล้วแต่ปู่กับย่าสิให้
เออมันก็คือมือกันเอานี่
ป๊าด
24จ้า
งาน
ไม่
24
ปื๊ด
24อันนี้พ่อได้เป็นแนวทางเด้อนี่
เครื่องประดับจาก พี่ปอใสนะคะ
หาเป็นอะไร
เครื่องทองแล้วก็
กินมันเห็นมันเป็น
ตัดเย็บโดย
เอาผ้าไม่บุญนะ
พี่แบงค์นะคะ
เดี๋ยวเราจะเตรียมผ้าไม่บุญ
มาบุญน้ำกันพี่น้อง
เอาแอนสามตัวบนเอาไว้บอกคนนี้เอาสาม
เดี๋ยว สาม
ถูกไม่ถูกจะว่ากันนะเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
ไอ้วิทย์น่ะ
แล้วก็ไม่
มันเป็นไล่ล่าสุดจ้ะ
แม่ อ่ะ อันนี้จะเป็นหวยฮานอยหรือเปล่าไม่รู้นะ410
สาม
104นะ
410 104
อาจจะเป็นหวยฮานอยนะเพราะจับรายวันไม่จับเป็นหวยออกนะ
อืม
โอ้ยบ้านเลขที่ตัวนั้น เจ๊
มากับพระเอก
บันทึกแล้วค่ะ
พระเอกอันคณะใดเนี่ย
ศิลปินผู้ไทย
เออ
ดีใจมันมาพอกันก็
อันนี้คณะใดเนี่ยอันไปดู
ยายจวงพะนะ
เอาไปเลย
จังไหนจังว่าอีจวงเป็นมากทีละพันจังสัน โอ้ยฉันก็บ่เอาหรอกจังสี่น่ะ ถ้าเกิดจะมันเว้าไปทั่ว จังไหนจังว่าจังไหนจังว่าอีจวงเป็นมากทีละพัน
หน้าว่าเป็นแมวเนาะ
อันพี่แอนมาได้ผู้เว้าผู้ให้เถอะปะนะ โอ้ย
เอากลับไปเหรอได้เลย
ไปอยู่บ่มาแม่ยีวีดเป็น
ไปนี่แหละจะสิไปจับถ่ายรูปคู่กันกับมากีรพันธ์
อันนี้พระเอกนุมา มาอะไรนะ
หาเจิมรถ
มาเจิมรถเนาะมา เขาเอิ่นว่าอีหยังวะ
อยากติดคอพวกนั้น
มาให้พระอาจารย์
อยากติดคอ
เบิ้งรถให้
วีดอยากติดคอ
เดี๋ยวเรามาถวายวัดมาสั้น
โอ้เพิ่นเอารถมาถวายวัดติ
ดึง
เอาลากับไปจุดของไม้ลูกมันจะบ่ฮ้อนปลาหยอกจากพะล้มนี่ก่อน
จุดมองพัดลม
เออพัดลม
โอ้ย จุดมองพัดลมเนี่ย อยู่อ้อมก่อค่ะอยู่อ้อมก่อ
อ้อมกอไผ่
เขากล้องทำแม่
บ่เขาเป็นหยังไงเนี่ย
มาอัน ทำตาม ในสิ่งที่สัจจะที่ขอไว้นะคะเราก็บอกปู่กับย่าไว้ว่าขอเด้อ ขออันนั้นอันนี้เด้อจังสีนะแล้วก็ได้แล้วแล้วก็มาเฮ็ดตามที่ บอกไว้แล้ว
แม่น
นะคะ ก็รู้สึกโล่งมาก <laughs> สบายใจค่ะสาธุค่ะ
อืม
มื้อนี้ได้มาพ้อน้องพอดี
แค่ไปอันนี้
ของ
ไอ้วิทย์บอละ
ห้อยวิทย์ได้นี่
ของอันไออันนั้น
ของพี่
บอกของพี่กับของแม่
รวยรวยรวยขอให้พี่น้อง ถือเลขด้วยค่ะงวดนี้ผู้ใดซื้อลอตเตอรี่นะแม่นี่ พร้อมจะรับโชคเลยนะ
ยังติดคอเนี่ย
ยังติดคอดึงออกทำแม่
ยังติดคอ
จะขวนเพื่อนขวนแต่มันอะไรวะเนี่ย
แมนค่ะขอพรปู่ย่าเด้อพี่น้องขอ อย่าลืมหวยเด้อสัน หนูดูไม่เป็นน่ะแต่ว่ามัน เหมือนจะเห็นหลาย แบบหลายจุดอยู่เนาะที่เป็นเลข
อยู่แขนยา
แมนอยู่แขน
ห้าใบ ยังติดคอเนี่ย
พระเอกเนาะ
ยังติดคอ
ใส่
นี่
โอ้ย นี่ไอวิท
ไอ้
ไอ้วิทย์พะนะ โอ้
อ้ายวิทย์
เราบ่เครียดติเอิ้นอ้ายวิทย์
อือ เลาซื้อวิทยุอีหลีบ่ครับ
<laughs> ไปซื้อเค้กเมื่อวาน
ขั้นเปิดไฟใส่สิงามเลยเนาะค่ะเนาะอาจารย์
เปิดยุคเปิดได้ยุคครับ
เปิดอันสิได้
เปิดได้อยู่
พอหลอดไฟขาดหลอดนึงลืมซื้อไปซื้อ
เห็น ขอบคุณค่ะสาธุสาธุ เช่นกันค่ะทุกคน อันนี้ก็
โอ้
เป็น
ไหบางยา
อีกสิ่งหนึ่งที่เฮาศรัทธาแล้วก็แบบว่า
ไม่ได้ภาพ
เชื่อนะคะเนาะเชื่อมั่นที่เฮาเคารพ นับถือนะคะ ก็คือเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
โอ้ยออกซีเดือนแล้วฟังละ เจ้า มีสิโอ้ย
บันไดไฟไปใส่แบบ
ไปอยู่บ้าน
บัดกลับเราเปลี่ยนรถกลับเลยนี่
เออได้ได้ขอได้เลย
เอารถกอล์ฟกลับ
โอ้ย
รถกอล์ฟจอด
ที่แดงจอด
เป็นตาหน้าแฮงให้สุดยอดกูขอนแก่น
ขาตั้งกล้องรุ่นนี้ไหมมาสั่นเถอะ
โอ้ พระ พระ พระอาจารย์อันมะเขือทางมิมเท่านั้นน่ะเอาออกซะแหม โกรธ
โก้ไหม
เดี๋ยวจะลงมา
มันคือห้างมิมแต่ปะนะ
คืออีนี่
อำเภอบ้านดุงค่ะ
เจ้าจะว่าเจ้าของผู้น้อยเป็นตันเนาะ
อำเภอบ้านดุง
30 ล้านหรือยัง
เขาเอิ้นคำชะโนดสองแล้วเนาะแม่
วัดป่าเทพิทักษ์
ตาม ตาม
ขอบคุณค่ะสวัสดีพี่บอส
แบบว่า
ชายแพทย์รัก
ธูปบ่มีโอกาสถูกลม
ผู้ใดเรียก
บ่
ยืนบัง
ถึกดังเข้าดังยาเนาะ
ผ่านไปผ่านมากะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นโควิดเนาะอาจสิบ่ค่อยได้แบบว่าอันนี้ปานใด
ผู้ใดแนะนำให้ไปเรียน
รู้เรื่องเองเรื่องว่าจะ
เพิ่นบ่ค่อยได้รับแขกปานใดอันนี้แอนก็ขอมานะคะเพราะว่าก็ว่าง ช่วงนี้แอนบ่อยากให้โดนกว่านี้จั่งซี้นะ
ไปทำจากบ้าน
อยู่ที่อุดรธานีค่ะอำเภอบ้านดุง
โอ้
ภาษาใจ
โอ้ยอยู่วัดจะเป็นกินมันเย็น
อยู่นี่ว่าซั่น
ยายเปลี่ยนไปปั้มอยู่บ้าน
อยู่บ่ซั่น
ลงมาเดี๋ยวนี้
สิซื้อกดให้ดอก
ผ่าน
ไปปั้ม
ผ่านอยู่เรือนแม่เอกมื้อนั้น
รออยู่วัดไปปั้ม
นอนอยู่นี่พอดีพอดีพะนะ
หน้าเจ้าผมเขาแบบนี้กับปั๊มลงมา
บ่ดีว่าซั่นโกนเนาะแม่นออกไปหาฮอดแม่ใหญ่เอกเนาะ
ว่าเราไปนั่งปะ นี่ล่ะค่ะแอนไลฟ์สดให้เบิ่งซื่อๆพี่น้องเดี๋ยว พ้อกันใหม่เด้อค่ะ
แอนย่างไปทางคุณแน่ไปองค์คุณแน่
อ๋อ
องค์ข้างของแอนแอนจะไปอาบน้ำข้างจะไปนั่น
มี อันนี้ เป็นอีกองค์เป็นองค์ใหม่นะคะที่เพิ่นพึ่ง ที่เพิ่งได้มาฮอดวัด ประมาณช่วง บ่เห็นได้เดี๋ยวนี้
อยู่ไสล่ะ
เอ
โอ้นี่
อ นี่ค่ะเป็นองค์ใหม่นะคะ สวยงามมากอันนี้มาเพิ่งมาเลยนะคะ เป็นองค์ปู่กับย่า
ป๊าดงาม
เดี๋ยวมันบ่ทันแล้วแต่ว่าแอนน่ะเป็นเจ้าภาพ เป็นเฮ็ดโครงหลังคานะคะโครงหลังคาทางเทิงเป็นเจ้าภาพกับมาด แต่ว่าโครงหลังคากำลังเฮ็ดอยู่ยังบ่ทันได้แล้ว เนี่ยค่ะ ซุ่มเย็นพี่น้องอยู่วัดวัดหม้องเราอาบน้ำมนต์นี่แหละ เรามาอาบน้ำมนต์ดีๆ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไป กราบพระอาจารย์ก่อน